สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Denmark นะคะ มากับเพื่อนสาวจ้ะนู่นเพื่อนสาว มาเก็บเห็ดกันจ้ะเดี๋ยว
เดี๋ยวไป
เพื่อนสาวนะคะ
นี่จ้าจะ
จ้ะ
เห็นไหม
เพื่อนสาวจะเก็บให้ดู
ตอนนี้มันจะหมดหน้าแล้วจะหมดหน้าแล้วแต่ก็ยังได้เก็บ
นี่ เราเจอเห็ดเหลืองนะคะนี่ แต่เพื่อนสาวเขาก็จะเอานะคะ ดอกเล็กๆเพราะว่า Denmark มัน มันไม่ค่อยมีนะจ๊ะนี่จ้ะ
Denmark ได้กินปีนี้ได้กินอย่างนี้ก็โอเคแล้ว
Denmark ได้กินนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ
แอบ แอบแอบ อุ้ยทำคอหักไปแล้ว
จ้ะ Denmark เขาได้กินอย่างนี้เขาก็ดีใจแล้วจ้ะ
อืม คอหัก มันขาดน้ำไงปีเนี้ย
นี่จ้ะ โอ้ยไม่สนุกเหมือนนอร์เวย์หรอกจ้ะ
อืม
มันไม่
ได้
ไม่สนุกเหมือนนอร์เวย์นะคะ
โอเค
โอเคนะคะนี่ค่ะ
ไปซื้อข้าวแพ็คเล็กๆก็สามสิบห้าโคนเข้าไปแล้ว
ใช่ นี่จ้ะ
ขีดเดียว
โอ้นี่จ้า นี่เป็นเพื่อนกันเลยนะคะนี่จ้ะ
อยู่ด้วยกัน อืม อยู่กันเป็นกลุ่มพ่อแม่ลูก
โอ้ยมือบัง <laughs> ถ่ายมือบังนะเออ
วางไม่บัง
จ้ะ
นี่ค่ะมันแอบอยู่
มันหลุดแล้ว
ตัดโคนมันไป
เก็บแล้วตัดเลยจ้ะ
อืมของฟรีของธรรมชาติ สร้างสรรค์
ถุงมือมันใหญ่ไปป่ะน่ะ
ใหญ่ไป
ถุงมือหลุดแล้วนะคะ
นิ้วสั้นมั้ง
จ้ะ Denmark เขาได้กินแค่นี้เขาก็เอาแล้วจ้ะ นี่
แต่ปกติดอกมันก็ใหญ่กว่านี้เนาะ
มันไม่เหมือน จ้ะ
ปีนี้มันขาดน้ำ
นี่เพื่อนสาวเขาเอาไปกินนะคะ เอ้ยบ่เอาจ้านี่จ้ะ
อืม
รีบ
มันที่บ้านเราเหรอ
อืมที่บ้านเรา
ตัวเองเคยเห็นใช่ไหม
ใช่เฮ้ยน้องเรา
ในป่า มันถ้าปีนั้นมาไม่เสียเที่ยวเนาะ
เจอดอกใหญ่ ใช่อืม นี่จ้ะ
อืมอย่างนี้มันก็จะเป็น
ให้เพื่อนสาวตัด หญ้ามันบังนะขอโทษทีนี่จ้ะ อ่ะ ตัดเลย
มีไหมล่ะแอบแอบอยู่อีกป่ะ
จ้า
แอบอยู่ในหญ้าเต็มดู
แสดงว่าตรงที่เราไปหากันมันคงออกอีกแล้วมั้งเราว่า
เนี่ยตรงนี้เยอะเหมือนกันนะ ตรงตรงถ้ามันออก
บ้านนู้นอะ
ขนาดนี้มันยังออกเลยลูกค้าที่ อ๋อดีที่เราที่เรามาดูเนาะไม่งั้นแห้งหมดหรอกเพราะว่าเราคิดว่าเขาไม่รู้
เก็บยากนะ ใช่ เก็บให้เพื่อนสาวเพื่อนสาวเอานะคะเล็กๆนี่เอาไหมเนี่ยเล็กๆเนี้ย
อ๋อ เอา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 
เอาเลย เอานะคะจ้ะ
เล็กๆอร่อยด้วยถ้าไม่ขี้เกียจล้าง
เขาบอกเล็กๆอร่อยนะคะเล็กเกินเราก็ไม่เอานะ
เล็กเกินไม่เอาขี้เกียจล้าง
เอาแค่นี้แหละ
นี่อันนี้ไปทำสเต็กนะ
นี่จ้ะ
อันดอกดอกเล็ก
นี่จ้ะ นี่จ้าเจออีกแล้ว
ๆอยู่ อยู่ใกล้ๆบ้านน้องนี่แหละ
นี่
ไอ้ตรงทางไปป่าที่ว่าถิ่นพี่ซ้อเขาอะ ถิ่นพี่ซ้อเขาเออเห็ดเหลืองมันก็มีให้เก็บอยู่แต่ว่ามันก็มีปะปลายไม่ได้เยอะไงเพราะมันแห้ง
นี่จ้ะ ดอกไม่หนักนะคะเพราะมันแห้ง
ข้างทางจ้ะได้อยู่
จ้ะ
อืม แต่ทีนี้พี่ก็ว่ามันรุ่นนี้ถ้าเราเก็บรุ่นนี้ไปมันก็หมดแล้วนะนะมันจะหมด
นี่ดอกใหญ่ๆเลยจ้านี่จ้ะ นี่ ดอกสวยๆเลยค่ะนี่
เออก็เดี๋ยวพี่จะลองแอบแอบเข้าไปดูอยู่เนี่ย
นี่จ้ะ
จ้ะ แล้ว เออ
ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยจ้านี่เขามา ที่เขามาตัดนะจ้านี่จ้ะ
อืมมาเอาวันที่เก้า อืม
อาจจะแวะไปหาก็ได้นะวันนี้ นี่จ้ะ
อยู่ อืม มันก็เอาวันที่เก้านี่แหละ จ้ะคนสวยอยู่ข้างๆนี่ จ้าจ้ะ
จ้า ตัดขาอยู่นะคะนี่ค่ะ
เห็นไหม
ตัดขา
ได้มาดูเลย
อืมแต่มีคนไทยมาอยู่เหมือนกัน
อืม
ทิ้งนี่นู่นนี่นี่เกะกะหมดเอ้ยสกปรก อะไรนะกระป๋องนมอะไรเงี้ย มันอยู่ในอยู่ในหญ้านะคะ
ข้าวเย็นบ้านเราไหมล่ะเดี๋ยวจะผัดให้กิน
อยู่ในหญ้านะคะนี่จ้ะ
โอ้แอบอะมันแอบอยู่โอ้
นี่จ้ะอืม
นู่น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 เห็นไหม
เห็นแล้ว ใจเย็นๆนะ <laughs> อยู่อยู่นอร์เวย์ตื่นเต้นยังไงนี่
โอ้ยบางทีไปเจอ
อยู่นอร์เวย์โอ้โห
บางทีไปเจอเห็ดเป็นกลุ่มๆยังไม่ได้เก็บเลยกรี๊ดก่อน
อืมใช่ใช่
มันดีใจ
กรีดก่อนกรีดก่อนนี่
ดีใจเหมือนได้ไม่ได้เห็นทองเลย
นี่จ้ะโอ้โหนี่จ้ะ
ตาดีๆแล้วมันแอบอยู่มันจะแอบอยู่ใต้บางทีเราเดินสามสี่รอบเรายังไม่เห็นเลย
ใช่ไหม ช่วยเก็บ
มันแอบอยู่ในในป่าในหญ้า
ช่วยเพื่อนสาวเก็บให้เพื่อนสาวตัดนะคะ
ในใบไม้ อืมโอเคอยู่นะสวยๆอยู่นะ
มองไม่ค่อยเห็น
อืม ไอ้มันไม่มีไม่ใช่หรอกมันเคยมีแล้วเราก็เดินไปเดินมามันถึงจะเห็น
ใช่
มันอยู่ใน ใบไม้แห้งๆดูยาก
คันท้อง
มันมีทั้งแถบตรงนี้
มองไม่ค่อยเห็น มันแห้งจ้ะ
แบบนี้ตรงนี้นะถ้าฝนตกอะที่นะโอ้โหอย่างเยอะเลยแล้วแล้วที่เรารู้ว่าไม่มีใครเก็บอ่ะเพราะว่า
ที่
มันเหี่ยว
ที่ Denmark ยังไงก็ต้องเอาไปก่อนนะคะ แห้งแต่ขาใหญ่อยู่นะคะเนี่ย อย่าบูบลี่เด้อเพราะว่าเอื้อยเพื่อนเอื้อยเขาเอาเด้อจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ตรงเท้าอันนึงเอ้า ตรงนี้ เต็มเลยค่ะนี่ กินเหมือนเจ้าบ้านเราเลย เต็มเลย นี่จ้ะ ลูกอันนี้เต็มแล้วตัวเอง ลูกอันเนี้ย เนี่ยไม่ใช่ลูกอันเนี้ยเต็มเลยเก็บไหม นี่จ้ะ เต็มเลยจ้ะ แต่บ่เก็บดอกจ้ะ นี่จ้ะ ก็อยากเก็บอยู่นะจ๊ะแต่ไม่รู้ว่าเก็บแล้วจะไปทำอะไรนะจ๊ะ เก็บแล้วทิ้งก็ไม่อยากเก็บอะจ้ะ เยอะมาก นี่จ้ะ เก็บแล้วก็ต้องไปกินแต่ทีนี้ไม่ค่อยได้กินไง ก็เลยไม่เก็บดีกว่า จ้ะ แป๊บนึงตัวเอง
ชอบชอบ
ขอถ่ายหน่อย
ชอบค่ะอืมของธรรมชาติเนี่ยอร่อยค่ะ
นี่ ไม่ไม่เอาเนี่ยตะกร้าใส่อะเก็บไหม
อืม อืม
เก็บไปกินในรถ
<laughs> ไปกินในรถ
กลัวหนามัน
ไม่ไม่ได้มีเอ็กซ์ตร้าถุงมาเลยเนาะ
เออเออเต็มถุงเอาออกหมดเลยเหรอ
อ๋อหมดเลย
ถุงตัวเองอะ
ยังไม่ได้คิดว่าจะใส่เอาหล่นอีก ไม่ได้คิดว่าจะใส่อะไรนะ
เยอะมาก
โหข้างในนี่
เลยชอบดิบๆเพื่อนสาวบอกโอ้ยเปรี้ยวจะตาย
เดี๋ยวต้องกินลูกงอมๆเหมือนหวาย
จ้า ลืมไปว่าถ่ายแต่มือ
ก็กลัวหนามอ่ะ
อืมใช่
วันนั้นน่ะ
เสียวน้ำนี่แหละ
วันนั้นเก็บกลับไปบ้านโอ้โหมือไม้ถลอกปอกเปิด
เปิด
ไม่มีถุงอะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรมาใส่ไหม เอาตะกร้าเห็ด
เราชอบกินเหรอเก็บไปให้หมดเลยใหญ่
พอดีเลย เพื่อนสาวเก็บ
ทิ่มมือแล้ว เจ็บก็ยอม
เจ็บก็ยอมเพื่อของชอบ
เราชอบไปซื้อเขานิดเดียวเองเนาะ
ใช่
แพ็คแพ็คนึงนิดเดียวเองอะ แต่เราไม่เอาเราเอาที่สุกๆเนาะ
ตามมือไม่ทัน กล้องเรามันต้องอันนี้
นี่นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เก็บลูกอันนี้กันกล้องมัน ตามมือคนไม่ทัน
เดี๋ยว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 โอ้นี่ค่ะนี่ค่ะ ของป่าก็อย่างนี้แหละลูกไม่ค่อยใหญ่
นี่ค่ะนี่ค่ะ ธรรมชาติมาเถอะ
ใช่ แต่อร่อยนะ ปลอดสารพิษ
ใช่ติดตะกร้าติดติดหนาม
โอ้ย ดูสิทรมานไหม หนามก็ตำ อันนี้มันเละ ไม่น่าเอาเลย ลูกมันเล็ก
เนี่ย
นี่ได้อยู่หลายลูกอยู่
ไม่เก็บง่าย ต้องค่อยๆจ้ะ เพราะมันหนามเยอะเจ้าค่ะ
อืม ไป
นี่ตัวเองต้องมายืนทางนี้
นี่ค่ะ
จะเก็บง่ายหน่อย
น่ากินบอ อ๋อถ้าดิบๆมันเปรี้ยวมากไหม
มันก็เปรี้ยวอะแต่เราชอบมัน ดิบมาเถอะ จะได้เก็บง่าย
คิดถึงคนที่เมืองไทยจัง
เนาะ
คนที่เมืองไทยจะไปซื้อเขากินก็แพง
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่สดด้วยในห้างอ่ะ
อืม สารไม่รู้จะเท่าไหร่แหละ
อืม
ต้องต้องคีบให้สดไง
อืม
อะไรนะต้อง ให้มันอยู่สดๆเขาก็ต้องใส่นู่นใส่นี่เนาะ
อืม
หยดลงไป นี่ค่ะเห็นนะคะนี่
สวยอะ เขาสวยแต่เจ้าของบ้านเขาอยู่นี่
ใช่ไหม
เก็บแต่เจ้าของบ้านนะ แล้วเราก็แปลกนะ เห็ดก็อยู่หน้าบ้านตัวเองอะ
อืม
แต่แสดงว่าเขาไม่กิน
มากิน ก็ไม่กิน อืม
อร่อยไหม
ดิบๆมันกินเหมือนไอเนี่ย
เราจะลองกินดิบๆดู
ลองสิ ดิบเลยตัวเองเนี่ยเขียวๆเนี่ย
เขียวๆเลยเหรอ
จิ้มพริกเกลือนะ
อืม
อืม กินเหมือนลูกอะไรนะ กินเหมือนลูกอะไรนะ อืม
กินไม่ได้เหรอ
ฟื้นเลยอ่ะ อุ๊ย
เอาไปตำน่าจะได้เนาะ
เดี๋ยวเราขับรถไปนอร์เวย์เราง่วงเราก็จะหยิบเด็บๆ นอร์เวย์ก็เยอะ
โคตรโคตรเปรี้ยวเลย
เอาหล่นอีกแล้ว สงสารคุณสวามีก็
กินโชว์กล้อง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนี่จ้ะ
กินโชว์กล้อง
กินโชว์กล้องนี่
อร่อย
อร่อย
อืมสวย ของเราเอง
เปรี้ยว
เราปลูกไว้
ใช่ใช่
เราก็ต้องมาตามผลงาน
ตามผลงานเขาปลูกเขาไว้จ้ะ เขามาตามผลงานเขา
อ่ะ ริมริมนี่ก็ไม่ อืม
โอ้ยเดินกันอยู่นานนะคะ
อืม
สุดท้ายก็มาเจอขุมทรัพย์ค่ะ
ปกติมันไม่ขึ้นอย่างนี้เนาะ
เนาะ โอ้ยเละหมดแล้วเนี้ยไม่เอาแล้วจ้ะ
ไม่ขึ้นเลยนะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ตัวเองตัวเองทำที่ไว้สิ
นี่จ้ะ
พอร์ตอะโอ้เฮ้ยเยอะว่ะ
เดินไปเก็บนู่นเลย ไม่ได้เอาตะกร้ากันมาหรอกนะคะนี่ คือเดินมาซุ่มๆๆเอาค่ะนี่จ้ะ นี่
นี่ค่ะ โอ้ยหลงมาได้ไง เจ้าของเคยมาเดินดูไหมเนี่ย
มือบัง จ้ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะจ๊ะ เจอเห็ดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกจ้า นี่จ้ะที่เราได้มากัน เออเราก็เจอแอปเปิลฟรีนะคะตอนนี้เรากำลังจะไปเก็บแอปเปิลฟรีกันนะคะ จ้า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะแอปเปิลสวยมากค่ะ เดี๋ยวไปเจอ เดี๋ยวเพื่อนสาวเก็บแล้วถ่ายให้ดูนะคะ โอ้โหนี่ค่ะ วาย
โอ้
แข็งไหมอะตัวเอง
หืม
แข็งอยู่แข็งอยู่
เอาลองลองเดี๋ยวจะ
อ๋อ
หืมกรอบกรอบ
อร่อยปะ เปรี้ยวปะ จะชิมนะคะ
เราเราเราลองสัมผัสดูก่อนถ้าเกิดว่าเราไม่คันปากเดี๋ยวเราจะกิน
อืม
อืม
โอเคเหมือนที่เราขายเขาซื้อเลยขายอะ
เนี่ย
เต็มเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้โหแล้วต้นโน้นอ่ะ
เราลองชิมต้นนี้ที่อร่อยถ้าไม่อร่อยก็ไม่เอา
เดี๋ยว เพื่อนสาวบอกว่าถ้าไม่เก็บมันก็ร่วงนะคะ ร่วงทิ้ง อือนี่ค่ะ ขอถุงหน่อยค่ะ
ฮะ
เต็มมือขอถุงหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเต็มมากค่ะดูดิ
เนี่ยอ่ะ
ข้างบนอร่อย ของธรรมชาตินะของฟรี
ยาแก้แพ้
ไม่มีจ้ะมีแต่ไอ สเปรย์ฉีดจมูก
กินไปสองคำแล้วเดี๋ยวรอดูอาการ
อืม
แต่มันไม่ได้แพ้เยอะหรอกแค่
โอ้โหลมแรงนะคะเดี๋ยวจะเอาเก็บอีกแป๊บเดียวนะคะ เต็มถุงแล้วค่ะเก็บอีกนิดเดียวก็พอแล้วค่ะ อร่อยกว่า ลูกเล็กเนี่ยอร่อยกว่านะคะนี่ จ้ะ ลูกเล็กนี่เหมือนที่เขาขายที่ร้านเลยอ่ะ โอ้ย อึ๊บมือไทย ด้วยเด็ดด้วยยาก ของฟรีนะคะของฟรีค่ะของฟรี
รส รสชาติเหมือนกับที่เราไปซื้อเขากิน
โอเคนะคะจะพอแล้วค่ะอีกสองลูกนี่ก็พอแล้วค่ะนี่จ้ะ เพื่อนมีต้นไอ้ไอ้แพ้ให้ไปเก็บด้วยนะยังไม่ได้ไป ไม่รู้จะได้ไปไหม แต่นี้ของฟรีอันนั้นก็ฟรีค่ะเขาให้เก็บเหมือนกัน นี่จ้ะพอแล้วจ้าเดี๋ยวไปเจอกันที่เก็บเห็ดใหม่นะคะนี่ค่ะ เรามากันอีกที่หนึ่งแล้วจ้านี่จ้ะ เห็ดนี่นะจ้า เห็ดน้ำหมากเห็ดหน้าแหล่นะคะนี่ค่ะ เจออีกดอกหนึ่งแล้วจ้านี่จ้ะอุ๊ย ไม่เป็นไร เพราะอันนั้นเป็นหนอนนี่จ้ะ อย่าอีหยังบ่ฮู้ค่ะ คือสีสวยแท้ งาม งามมากจ้ะนี่ อย่าอย่างน้องามแท้จ้า สีงามจริงๆ Denmark ก็มีอยู่แค่นี้แล้วเนาะ เห็ดหน้าแลจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะจ้ะ เจอจะเห็ดหน้าแลไหม โอ้เละแล้วจ้ะ อันนี้เห็ดเอียงพูจ้ะ ดอกสวยเลย เห็ดหน้าแลอีกแล้วจ้า นี่จ้า ตอนนี้เราออกจากป่ากันแล้วนะคะ กำลังเดินออกจากป่าค่ะ มันไม่มีค่ะมันแห้งมากจ้ะ Denmark แห้งเหลือหลายจ้ะ แห้งจริงๆจ้ะ โอเค เดินเข้าตรงนั้นเลยเหรอ ไปเพื่อนสาวจะไป ดูแถวนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปทางนี้กันนะคะ ดูสิว่า มันสิมีเห็ดให้เราไหมแถวนี้หลังคาแดงเยอะนะจ๊ะ ปีที่แล้วเอ้ยได้เยอะมากตรงนี้จ้ะ ปีนี้เงียบกิ๊บ แล้วแล้วเราเหยียบไปนะมันแห้งจริงๆจ้ะ ไปเราลองไปดูกันนะคะ ว่าเราจะ ว่าเราจะเฮงๆไหมจ๊ะไปไปดูกัน เห็ดอะไรเนาะน้ำหมากซะมั้งนี่ เห็ด เห็ดหน้าแหล่แล้วจ้านี่ นี่จ้า สวยๆจ้ะนี่หน้าแหล่ อุ้ยมันแก่นหลายจ้ะ นี่จ้ะ แต่ก็ขาใหญ่อยู่จ้ะ แต่ว่าโอ้โห เบามากเลยจ้ะเห็ด นี่จ้ะ เพื่อนสาวเอาแล้วเนี่ยแบบนี้ เก็บให้เขาจ้ะ เบาหลาย เออเอาเองนะจ๊ะเก็บให้เขานะจ๊ะ นี่จ้าเจอเห็ด ผึ้งเลือดนะคะนี่ค่ะ นี่เห็ดผึ้งเลือด ยังได้นะคะยังได้นะคะ ตัดก่อนค่ะนี่จ้า
ดอกจะออกก็ดอกจะออกนานอืม
ทริป Denmark เห็ดประช่วยเลยจ้ะ นี่ แห้งจริงๆเห็ด แห้งมากเลยดูสิคะเนี่ยเห็ด นี่ เดี๋ยวจะตัดขานะคะนี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ เพื่อนสาวดึงมาแล้ว <laughs> ไป เพื่อนสาวดึงไปแล้วกล้องเพิ่งจะเปิดนะคะ ไป
ฉันเลยโอ้
จัดการซะเลยจ้ะเพื่อน
ย
นี่จ้า
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
อย่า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 เบอร์เบอรี่นะคะมันเขาไม่มีกินจ้ะเขาก็เลยต้องเอานะคะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่มีกินถ้าเราไม่เก็บมัน
ป่ามันมีแต่อย่างเงี้ยจ้ะก็เลย
ถ้าไม่
ก็ต้องเอานะจ๊ะ
ไม่เก็บมันก็ต้องเหี่ยวเนี่ยมันเริ่มเหี่ยวละ มันไม่มีฝนละ
โอเคจ้านี่จ้า นี่ได้ค่ะนี่แทนด้วยนะคะนี่จ้ะ
ขาวกุเลยนั่น
แล้วก็นี่จ้าหูยขาวจั๊วเลย นี่ เบลลือเลยนะข้างล่างอ่ะ นี่จ้ะ โอเคค่ะพี่เก็บ หนูเห็ด โอ้โหคือใหญ่แท้ดู ดูดอกสิคะเนี่ย
อืม แล้วก็ต้องเอาอีกดอกหนึ่งขึ้น
จ้ะ อืมอีกดอกนึงก็ใหญ่มากดูที่โอ้โหขา ขาดูดูย แหลมแหลมแหลมก็ไปหาพี่อยู่แล้วอ่ะหนูเก็บให้พี่ตัด โอ้โหสวยจริงๆดูขาสิคะ ดูขาเขา นี่จ้ะ เก็บก็ไปตะกร้าเดียวกันนั่นแหละนี่
ว้ายดอกกระเสือขาอ้วนมาก
เป็นดอกไม้เลยจ้ะ
ขาอวบมากเลย ขาบักกระเต้งเลย
เป็นดอกไม้เลยโอ้ยนี่ โอ้โหนี่ดูดิ
อืม
ผู้ชมขา ต้องให้ดูขานี่ นี่
อืม
ดูขานี่
ขาใหญ่
นี่เห็นไหม
นี่ดูอันนี้ดิ ดูขาเนี่ย
เอออันนี้อันนี้จะใหญ่
หนู
โอ้โห
ดูสิ
จ้ะ
ขาเบลอเลย
สันดาน แล้วทีนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาก็มาหนูก็เลยว่าโอ้ยเขาหนูไปทำงาน
เออแกเป็นคนช้าๆเย็นๆนะ
จ้ะ
แกไม่
เหมือนพี่แหละไม่รีบไม่ร้อนเย็นๆ
เก็บ เลือกเอาดอกสวยๆ
เออพี่ก็ใจเย็นนะ
พี่ก็ไป
เหมือนพี่นา เยอะเลยจ้านี่จ้า น้องที่จะไปเก็บเห็ดกันมันใจเย็น ยาวไปยาวไปนี่จ้ะ เก็บไว้พี่ โอเค เนี่ยไอตัวนั้นมันกินแหว่งหมด โอ้โหเหลืองเต็มเลยนะคะอีกแล้วค่ะ
นู่นข้างในนู่นก็มี
เยอะเลยค่ะ ยาวไปเลยนะคะมาเดี๋ยวหนูช่วยเก็บ ข้างในนี้ก็ไม่เดินหนูเอานี่ก่อน
นู่น ยาวเข้าไปนู่น ยาวไปยาวไป
ยาวไปยาวไป จ้าเก็บเลยพี่เพราะหนูถ่ายตรงนี้แล้ว ขอก่อน ขาก็แน่นดีเนาะ
นู่นน่ะดอกดอกนู้นตรงนู้นอีก
จ้ะ
เราข้ามมาเลย
เก็บเลย
หืม
กล้องอันนั้นมันไม่ดี
หืม
กล้องอันนั้นมันเต็มต้องไปเอามันออก
อืม
รูป อืมสวยๆทั้งนั้นเลย
ดูสิคะ
นี่ค่ะ
ดอกงาม คนสวยเก็บมันเป็นเรื่องปกติเนาะ <laughs> มันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าอะไรหรอกมันปกติมากเลยอะ
จ้ะ จ้ะ
ทำอะไรไม่ได้คนสวยมา เก็บเห็ด
ดูสิเนี่ย
โอ้ยดอกสวยๆนี่อีกนี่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 ดูสิ
จ้ะ สวยๆนั่นเลยเราเอาแค่คลิป
เอา
เราไม่เอาเห็ด
อืมดูสิ ดอกสวยๆอ้าวนี่ตรงนี้ก็มีเนี่ย
เยอะแยะเลย
<laughs> เยอะแยะเลย เอ
ดูสิคะ
อ มันแอบอยู่ใต้หญ้า
จ้ะ
เพียบเลย ไหนดูที่สวยหรือเปล่าเนี่ย
สวยเลือกได้นะ
โอ้ไม่ค่อยสวยเลย สวยไหม
ได้นะอยู่อ่ะ
ได้ไหม
หนูว่าได้อยู่นะ นี่จ้ะได้ไหมอย่างนี้ <laughs> ไปล้างเดี๋ยวก็สวยแล้วนะพี่เอาไหม
อืม เอาดูสิเอาก็ได้ ไปล้างเอาก็ได้ โอ้โห ทั้งหญ้าทั้งอะไรเนาะไม่ใหญ่เอ้ย
เอา คิดว่าจะเอาใส่เลย
<laughs> เออมันก็สวยอยู่แต่ดอกมันเบี้ยวๆแค่นั้น
ช่วย จ้ะ ช่วยเก็บให้
อืมเดี๋ยวเอาเอาดอกนี้ก่อน เออมายืน
โอ้ยนี่ค่ะ
มายืน
ดูสิคะนี่ค่ะ
มายืนสวยอยู่ตรงนี้อยู่คนเดียวหนึ่ง
นี่อ่ะ เอาเลือกหญ้าออกเองนะคะ
อืม
ช่วยพี่เขาเก็บเลย อ่ะ นี่เดี๋ยว ให้พี่เขาตัด อือหือเดี๋ยว หนูก็ทำไปสนุกสนุก
มันก็ดีก็อยู่เปล่าๆทำเล่นไป
ยูทูบ จ้ะ มีเพื่อนก็โอเค เข้าป่า
เอาอะไรมากมาย
ต้องไปตัดต่ออีกอะไรอีก จ้า
เนี่ยเราเจอแค่
ชื่นใจแล้วเนาะ
ไม่ไม่ไม่กี่ไอ้นั่นเรายังจะเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย
ใช่
แค่แค่แค่สุ่มเดียวเอง
จ้ะ
จะเต็มตะกร้าแล้วนะ ดอกมันใหญ่เนาะมันเต็มตะกร้าเร็ว
ใช่ เร็วเดี๋ยวหนูไปเก็บนะ